สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับคุณครูผกามาศนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาห.ร.ม.นะคะ สำหรับโจทย์ปัญหาห.ร.ม.นะคะ จะเป็น สถานการณ์ปัญหาที่เราเนี่ยจะเผชิญในชีวิตประจำวันเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดสิ่งของ การแบ่งสิ่งของ หรือแม้กระทั่งการก่อสร้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การติดหลอดไฟ การคำนวณกระเบื้องปูพื้นนะคะ หรือว่าจะเป็นการปักเสาเป็นต้นนะคะ สำหรับโจทย์ปัญหาห.ร.ม.นะคะ จะมีลักษณะนะคะที่น่าสังเกตก็คือโจทย์นั้นๆเนี่ยมักจะมีข้อความหรือคำที่มีความหมายในลักษณะมากที่สุด ยาวที่สุดนะคะ ซึ่งในกรณีที่มีสิ่งของหลายๆชนิดเนี่ยมักมีเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คือไม่ปนกันนะคะ เป็นต้น ทีนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างของโจทย์ปัญหาห.ร.ม.กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ ต้องการจัดมังคุด 27 ผล เงาะ 36 ผล แล้วก็ละมุด 18 ผลใส่จาน โดยที่ให้แต่ละจานเนี่ยมีจำนวนผลไม้มากที่สุดนะคะ และไม่ให้ผลไม้ในแต่ละจานเนี่ยปนกัน จะสามารถจัดได้จานละกี่ผล แล้วก็จัดได้กี่จานนะคะ ในส่วนของการแก้โจทย์ปัญหาต่างๆนะคะ เราก็จะมีขั้นตอนการทำของเราอยู่ประมาณ 4 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้องทราบก่อนว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการหาเนี่ยคืออะไรนะคะ อย่างข้อนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์ต้องการหาเนี่ยจะมีอยู่2อย่างก็คืออยากทราบว่าจะสามารถจัดได้จานละกี่ผลนะคะ ให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็จัดได้กี่จานนะคะ ส่วนขั้นตอนที่2ก็คือนักเรียนจะต้องทราบก่อนว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่3นะคะก็คือมาวางแผนในการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่4ก็ค่อยลงมือแก้โจทย์ปัญหา ทีนี้นะคะในส่วนของข้อนี้นะคะ วิธีการทำของเรานะคะก็จะมีอยู่2ขั้นตอน ขั้นตอนที่1ก็คือเราจะต้องหาจำนวนผลไม้ที่จัดได้ในแต่ละจานนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าต้องจัดให้ได้มากที่สุดนะคะ ดังนั้นมันก็จะหมายถึงนะคะให้เราไปหาห.ร.ม.นั่นเองนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่2นะคะก็คือหาว่าแบ่งได้จำนวนทั้งหมดกี่จานนะคะ เราก็มาหาขั้นตอนที่1กันเลยก็คือไปหาว่าห.ร.ม.ของผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยคืออะไรนะคะครูก็เริ่มจากนะคะหาห.ร.ม.นะคะ วิธีการหาห.ร.ม.ครูได้สอนนักเรียนครบหมดแล้วนะคะ ทั้ง 3 วิธีนักเรียนก็เลือกวิธีใดวิธีหนึ่งนะคะ มาใช้ในการหาห.ร.ม.กันนะคะ ซึ่งวิธีที่ครูจะเลือกใช้นะคะ ในข้อนี้นะคะครูขอเลือกใช้เป็นวิธีการหารนะคะ เพราะว่ามันสามารถหาคำตอบได้ไวนะคะ ทีนี้ครูก็เริ่มจากใส่เครื่องหมายหารสั้นก่อน จากนั้นก็ใส่จำนวนแต่ละจำนวนไปนะคะ ก็จะมี 27 36 แล้วก็ 18 นะคะ จากนั้นก็ไปหาจำนวนที่สามารถหารทั้ง 3จำนวนได้นะคะ ซึ่งตัวเลขที่สามารถหารทั้ง 3จำนวนได้นะคะ มีอยู่หลายตัวเลขเลยนะคะครูเลือกมา 1 ตัวเลขนะคะ ก็คือเลข 3 แล้วกันนะคะ ครูเลข 3 ไปหารแต่ละจำนวนนะคะ 3 หาร 27 ได้ 9 ครูก็ใส่ 9 นะคะ 3 ไปหาร 36 ได้ 12 ครูก็ใส่ 12 3 หาร 18 ได้ 6 ครูก็ใส่ 6 นะคะ ตอนนี้ผลหารของครูคือ 9 12 แล้วก็ 6 นะคะ ครูก็เช็คอีกว่ามีจำนวนไหนที่สามารถหาร 3จำนวนนี้ได้อีกนะคะ ซึ่งจำนวนที่สามารถหาร 3จำนวนนี้ได้อีกก็คือเลข 3 นะคะ ครูก็เอาเลข 3 ไปหารต่อ เอาเลข 3 ไปหารทีละตัวนะคะ 3 หาร 9 ได้ 3 3 หาร 12 ได้ 4 3 หาร 6 ได้ 2 นะคะ ก็จะเหลือผลหารคือ 3 4 แล้วก็ 2 นะคะ ก็ไม่สามารถหารต่อได้แล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีจำนวนใดที่สามารถหารได้ทั้ง 3จำนวนแล้ว ครูก็หยุดหารเพียงเท่านี้นะคะ จากนั้นนะคะ ครูก็ไปหาห.ร.ม.เลย ห.ร.ม.นะคะ ก็คือให้นักเรียนนำตัวหารนะคะ ที่เรานำมาหารเนี่ยเอามาคูณกัน ก็จะมี 3 กับ 3 จับ 3 คูณ 3 นะคะ 3 คูณ 3 มีค่าเท่ากับ 9 แสดงว่านะคะเราสามารถหาจำนวนผลไม้ที่จัดใส่ในจานแต่ละจานได้นะคะ ก็คือจัดได้จานละ 9 ผลนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนที่ 1ต่อไปขั้นตอนที่ 2 เราจะหาว่ามันจะแบ่งได้ทั้งหมดกี่จานนะคะ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยเราก็ไปดูผลไม้แต่ละชนิดนะคะ แล้วก็ให้แบ่งเป็นจานๆไปนะคะ วิธีการแบ่งเป็นจานๆแบ่งเป็นจานๆก็คือไปหารด้วยนะคะจำนวนผลไม้ที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือ มังคุดนะคะ มังคุดมีอยู่ 27 ผล ครูต้องการแบ่งเป็นจานๆนะคะ จานละ 9 ผล ครูก็เอา 27 เนี่ยหารด้วย 9 นะคะ 27 หารด้วย 9 มีค่าเท่ากับ 3 แสดงว่ามังคุดเนี่ยครูก็จะจัดได้ 9 จานนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูที่เงาะกันค่ะ เงาะเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 36 ผลนะคะ ครูแบ่งเป็นจานจานละ 9 ผลก็คือหารด้วย 9 นะคะ 36 หารด้วย 9 นะคะ มีค่าเท่ากับ 4 นะคะ แสดงว่า เงาะเนี่ยเราก็จัดได้ 4 จานนะคะ ต่อไปนะคะ มังคุดจะมีอยู่ 18 ผล ก็แบ่งเป็นจานจานละ 9 ผล ก็หารด้วย 9 นะคะ 18 หารด้วย 9 ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 แสดงว่ามังคุดเนี่ยเราจะจัดได้แค่ 2 จานนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาหาว่าจะได้ทั้งหมดกี่จาน เราก็ไปนำจำนวนจานแต่ละชนิดเนี่ยมารวมกัน เริ่มจากมังคุด 3 จาน เงาะ 4 จาน แล้วก็ มังคุด 2 จานนะคะ 3 บวก 4 บวก 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 9 แสดงว่าเราจะจัดได้ทั้งหมด 9 จานนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โจทย์ปัญหาข้อที่ 1 นะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 2 กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ จะเป็นเรื่องกระดาษนะคะ โจทย์เขาบอกว่ากระดาษแข็งกว้าง 63 เซนติเมตร ยาว 90 เซนติเมตรนะคะ ต้องการตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ย้ำเขาบอกว่าใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็เขาบอกอีกว่าให้มีขนาดเท่าๆกันนะคะ โดยที่ตัดมาแล้วไม่เหลือเศษเลยนะคะ จะต้องตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านยาวแต่ละด้านเนี่ยกี่เซนติเมตรนะคะ ทีนี้นะคะเขาก็ถามอีกว่าและจะได้กระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยขนาดดังกล่าวเนี่ยกี่แผ่นนะคะ มีอยู่ 2 คำถาม คำถามที่1นะคะ จะต้องตัดกระดาษเนี่ยนะคะ ยาวด้านละกี่เซนติเมตรนะคะ กับคำถามที่2นะคะ จะตัดได้ทั้งหมดกี่แผ่นนะคะ สรุปวิธีการคิดนะคะ วิธีการคิดขั้นตอนที่1นะคะ เราหาความยาวที่ยาวที่สุดนะคะ ในแต่ละด้านที่แบ่งได้นะคะ ก็คือเอาไปหาห.ร.ม.นะคะ ทำไมถึงต้องไปหาห.ร.ม.เพราะว่ามันบอกว่า ต้องตัดให้ได้ยาวที่สุดนะคะ ยาวที่สุดก็คือไปหาห.ร.ม.นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือหาว่าแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้จำนวนทั้งหมดกี่แผ่นนะคะ เราไปเริ่มจากการหาห.ร.ม.กันก่อนเลยค่ะ ค่ะ วิธีการทำนะคะ ครูก็จะเริ่มจากหาห.ร.ม.ของความยาวของแต่ละด้านนะคะ โดยใช้วิธีการหารเหมือนเดิมนะคะ เริ่มจากนะคะใส่เครื่องหมายหาร จากนั้นเอาตัวเลขนะคะ ด้านกว้างกับด้านยาวมาใส่ กว้าง 63 เซนติเมตร ยาว 90 เซนติเมตร ก็ใส่ไปอย่างนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ไปหาตัวเลขที่สามารถหารทั้ง2จำนวนนี้ได้นะคะ ครูมองดูแล้วเลข3หารได้ครูก็เลข3ไปหารนะคะ3หาร63นะคะได้21ต่อไปนะคะเอา3ไปหาร90นะคะ3หาร90ได้30โอเคตอนนี้ผลหารคือ21กับ30นะคะสามารถหารต่อได้อีกก็ไปหารต่อเลยนะคะ เลขที่สามารถหาร21กับ30ได้ก็คือเลข3นะคะ3ไปหาร21 3 7 21ก็ใส่7 3ไปหาร30 30เป็น30ก็ใส่10นะคะ ตอนนี้ผลหารของเราเนี่ยคือ7และ10นะคะไม่สามารถหารต่อได้แล้วแสดงว่าเราก็จะได้ห.ร.ม.ออกมานะคะห.ร.ม.ก็คือให้นักเรียนนำ ตัวหารที่เราได้มาเนี่ยจับมาคูณกันเลยตัวหารของเราคือ3กับ3ก็จับ3คูณ3 3คูณ3มีค่าเท่ากับ9นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ออกมาแล้วว่านะคะเราจะตัดกระดาษออกมาให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งจะได้ด้านแต่ละด้านเนี่ยยาวมากที่สุดนะคะตกด้านละ9เซนติเมตรนั่นเองนะคะอันนี้คือคำถามแรกนะคะ ทีนี้คำถามที่2นะคะครูจะได้กระดาษเนี่ยทั้งหมดกี่แผ่นนะคะเราไปดูรูปกันเลยค่ะ นักเรียนดูรูปนี้นะคะที่ครูให้นักเรียนดูนะคะรูปนี้คือรูปกระดาษนะคะกระดาษดั้งเดิมเลยนะคะกว้าง63เซนติเมตรแล้วก็ยาว90เซนติเมตรนะคะครูต้องตัดแบ่งโดยที่ให้ยาวด้านละ9เซนติเมตรแสดงว่าครูก็ต้องไปพิจารณาทีละด้านนะคะเริ่มจากด้านกว้างก่อนด้านกว้างเนี่ย63เซนติเมตรนะคะครูตัดตามแนวกว้างไปเลยนะคะยาวด้านละ9เซนติเมตรซึ่งตัดออกมาแล้วนะคะครูก็จะแบ่งได้ทั้งหมดนะคะ7ส่วนเท่าๆกันนะคะ7ส่วนยังไงก็นี่เลยส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3 4 5 6 7นะคะได้ออกมา7ส่วนเท่าๆกันนะคะ ต่อไปนะคะครูก็ไปดูที่ ด้านยาวนะคะด้านยาวเนี่ยความยาวจริงๆแล้วยาว90เซนติเมตรนะคะก็ตัดแบ่งเป็นด้านละ9เซนติเมตรนะคะก็แบ่งออกมาก็จะได้10ส่วนเท่าๆกันนะคะ10ส่วนยังไงอันนี้คือส่วนที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะทีนี้นะคะ เราจะหาว่านะคะได้ทั้งหมดกี่แผ่นเนี่ยวิธีการเมื่อกี้เราบอกแล้วเราได้ด้านกว้าง7ส่วนด้านยาว10ส่วนก็จับ7คูณ10 7คูณ10เท่ากับ70แสดงว่าจะได้ออกมาทั้งหมดนะคะ70แผ่นนั่นเองนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่3กันเลยนะคะตัวอย่างที่3บอกว่ามีเชือกอยู่3เส้นนะคะวัดได้ยาว35 49 แล้วก็63เซนติเมตรนะคะตามลำดับ ถ้าจะแบ่งเชือกให้เป็นเส้นสั้นๆแต่ให้ยาวเท่ากันทุกเส้นจะได้เชือกยาวที่สุดนะคะเส้นละเท่าใดและได้เชือกทั้งหมดกี่เส้นนะคะข้อนี้นะคะโจทย์มันจะถามอยู่2คำถามคำถามที่1ถามว่าจะได้เชือกยาวที่สุดเส้นละเท่าใดนะคะแล้วก็คำถามที่2ถามว่าได้เชือกทั้งหมดกี่เส้นนะคะดังนั้นวิธีการคิดก็จะมีอยู่2ขั้นตอน ขั้นตอนที่1ก็คือให้หาความยาวของเชือกที่ยาวที่สุดที่จะตัดได้ในเชือกแต่ละเส้นก็คือให้นักเรียนไปหาหรม.ของมันนั่นเองนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่2ก็คือ ไปหาว่าแบ่งได้จำนวนทั้งหมดกี่เส้นนะคะ เรามาเริ่มจากขั้นตอนที่1นะคะไปหาหรม.กันก่อนเลยค่ะ ค่ะครูจะหาหรม.นะคะโดยใช้วิธีการหารเหมือนเดิม ครูก็ใส่เครื่องหมายหารไว้รอเลยนะคะ จากนั้นก็ให้นักเรียนนำความยาวของเชือกแต่ละเส้นเนี่ยไปใส่ก็จะมี35มี49แล้วก็มี63นะคะ จากนั้นก็ไปหาตัวเลขที่สามารถหารได้ทั้ง3จำนวนนะคะซึ่งตัวเลขที่สามารถหารได้ทั้ง3จำนวนเนี่ย ก็คือเลข7นะคะก็7ไปหาร7หาร35ได้5ก็ใส่5 7หาร49ได้7ก็ใส่7 7หาร63ได้9ก็ใส่9นะคะ ตอนนี้ผลหารของเราก็จะเหลือ5เหลือ7เหลือ9นะคะก็เราก็ไปหาอีกว่ามีตัวเลขอะไรอีกที่สามารถหาร5 7 9ได้อีกไหมซึ่งครูดูแล้วมันไม่มีนะคะก็จะสิ้นสุดการหาหรม.เพียงเท่านี้นะคะดังนั้นนะคะหรม.ของเรานะคะคืออะไรนะคะให้นักเรียนเนี่ยเอาตัวหารเนี่ยมาตอบเลยนะคะซึ่งตัวหารก็คือ7ดังนั้นหรม.เนี่ยก็คือ7ทีนี้นะคะเราก็จะได้ออกมาละว่าเชือกแต่ละเส้นเนี่ยจะยาวมากที่สุดเนี่ยตกยาวเส้นละ7เซนติเมตรนะคะ ทีนี้นะคะต่อไปเราก็จะไปหาคำถามที่2ก็คือถามว่าได้เชือกทั้งหมดกี่เส้นนะคะซึ่งนักเรียนไปดูรูปนี้กันเลยค่ะ นะคะ จากนะคะเชือกเส้นที่1นะคะมันยาวทั้งหมด35เซนติเมตรนะคะครูแบ่งเชือกเส้นนี้ออกเป็นเส้นละ7เซนติเมตรนะคะ ครูก็เอา35นะคะหารด้วย7นะคะซึ่งจะมีค่าเท่ากับ5แสดงว่าครูจะแบ่งได้ทั้งหมด5เส้นด้วยกันนะคะ ต่อไปเส้นที่2นะคะความยาว49เซนติเมตรแบ่งเป็นเส้นละ7เซนติเมตรก็ให้นักเรียนเอา49หารด้วย7นะคะซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ7แสดงว่าเราก็จะแบ่งได้อีก7เส้นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเชือกเส้นที่3นะคะยาว63เซนติเมตรนะคะซึ่งแบ่งเป็นเส้นเส้นละ7เซนติเมตรนะคะก็จะได้63หารด้วย7นะคะซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ9แสดงว่าเราก็จะได้อีก9เส้นนะคะดังนั้นสรุปนะคะ จะแบ่งได้ทั้งหมดกี่เส้นนะคะก็ให้นำนะคะจำนวนเส้นที่เราแบ่งได้เมื่อกี้เอามารวมกันก็จะมี5เส้นบวก7เส้นบวก9เส้นก็จะมีค่าเท่ากับ21เส้นนั่นเองค่ะ ค่ะอันนี้คือตัวอย่างที่ครูเลือกให้นักเรียนดูในวันนี้นะคะทีนี้เราไปดูแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะทำกันในวันนี้กันเลยค่ะ แบบฝึกหัดที่ครูจะให้นักเรียนทำนะคะก็คือแบบฝึกหัด 1.12 นะคะซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ข้อนะคะเริ่มจากนะคะหน้าที่36นะคะข้อที่4ข้อนี้โจทย์บอกว่าลุงใจมีที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง28เมตรยาว40เมตรต้องการทำกำแพงล้อมที่ดินนะคะ3ด้านโดยเว้นด้านกว้างไว้1ด้านนะคะแล้วก็ให้ปักเสาที่มุมทั้ง4ให้เสาแต่ละต้นเนี่ยห่างเท่าๆกันลุงใจจะต้องปักเสาให้ห่างกันมากที่สุดเนี่ยกี่เมตรแล้วก็ใช้เสาทั้งหมดกี่ต้น ข้อนี้ก็จะถาม2คำถามเหมือนกันนะคะคำถามแรกก็คือปักให้ห่างกันมากที่สุดเนี่ยกี่เมตร กับคำถามที่2ก็คือใช้เสาทั้งหมดเนี่ยกี่ต้นนะคะ ซึ่งวิธีคิดก็คือ ให้นักเรียนเนี่ยหาระยะห่างที่มากที่สุดระหว่างเสาแต่ละต้นนะคะห่างมากที่สุดคำว่ามากที่สุดก็ไปหาโดยการใช้หอรมอเหมือนเดิมนะคะ ก็ไปหาหอรมอของ28กับ40นะคะเสร็จแล้วจึงหาจำนวนเสาทั้งหมดนะคะโดยการนำจำนวนเสาที่อยู่ด้านยาวรวมกับจำนวนเสาที่อยู่ด้านกว้างอีกหนึ่งด้านเนี่ยมารวมกันนะคะ ก็คือ ด้านนี้นะคะเสาด้านนี้บวกเสาด้านนี้แล้วก็รวมกับเสาด้านนี้นะคะนักเรียนก็จะได้คำตอบนะคะ ต่อไปนะคะไปดู หน้าที่39นะคะข้อที่7นะคะ ข้อที่7บอกว่านักเรียนห้องหนึ่งนะคะเป็นชาย18คนแล้วก็เป็นหญิง27คน ครูต้องการแบ่งนักเรียนทั้งหมดเป็นทีมเพื่อแข่งขันตอบปัญหา โดยที่ทุกทีมเนี่ยมีสมาชิกทั้ง2เพศนะคะแล้วก็สมาชิกเพศเดียวกันเนี่ยจะต้องมีจำนวนเท่ากันด้วยนะคะถามว่าครูจะแบ่งนักเรียนได้มากที่สุดเนี่ยกี่ทีม และแต่ละทีมเนี่ยมีชายกี่คนแล้วก็หญิงกี่คนนะคะข้อนี้ถาม2คำถามคำถามที่1แบ่งนักเรียนได้มากที่สุดเนี่ยกี่ทีมแล้วก็แต่ละทีมเนี่ยมีชายกี่คนแล้วก็หญิงกี่คนนะคะ ทีนี้วิธีการคิดนะคะก็คือ ให้นักเรียนหาจำนวนทีมที่แบ่งได้มากที่สุดนะคะโดยการหาห.ร.ม.นะคะของ จำนวนนักเรียนชายกับนักเรียนหญิงก็คือ18กับ27นะคะ เสร็จแล้วก็คือให้นักเรียนหาจำนวนนักเรียนชายและจำนวนนักเรียนหญิงในแต่ละทีมโดยการนำจำนวนนักเรียนชายและนำจำนวนนักเรียนหญิงเนี่ยหารด้วยจำนวนทีมที่แบ่งได้มากที่สุดนะคะนักเรียนก็จะได้คำตอบมา ต่อไปนะคะอีกข้อหนึ่งที่ครูเลือกให้นักเรียนทำนะคะก็จะอยู่ที่หน้าที่41นะคะข้อที่9โจทย์ข้อนี้บอกว่าแม่ค้ามีคุกกี้รสเนยเนี่ย30 ชิ้นมีคุกกี้รสข้าวโอ๊ตเนี่ย48 ชิ้น ต้องการแบ่งคุกกี้ทั้งหมดใส่ถุงโดยแต่ละถุงเนี่ยมีคุกกี้ทั้ง2รสนะคะ และคุกกี้รสเดียวกันเนี่ยจะต้องมีจำนวนเท่ากันแม่ค้าจะแบ่งได้มากที่สุดเนี่ยกี่ถุงแล้วก็แต่ละถุงเนี่ยมีคุกกี้อย่างละกี่ชิ้นนะคะก็ถาม2คำถามเหมือนเดิมนะคะคำถามแรกแบ่งได้มากที่สุดเนี่ยกี่ถุงและคำถามที่2แต่ละถุงมีคุกกี้อย่างละกี่ชิ้นนะคะ ดังนั้นวิธีการคิดนะคะ 1. หาจำนวนถุงที่แบ่งได้มากที่สุดนะคะมากที่สุดก็ไปหาห.ร.ม.นะคะของ30กับ48นะคะ เสร็จแล้วจึงหาจำนวนคุกกี้แต่ละรสนะคะใน1ถุงโดยนำจำนวนคุกกี้แต่ละรสเนี่ยหารด้วยจำนวนถุงที่แบ่งได้มากที่สุดนะคะนักเรียนก็จะได้คำตอบออกมานะคะสรุปนะคะแบบฝึกหัดที่ครูจะให้นักเรียนทำในวันนี้มีอยู่3ข้อคือข้อ4ข้อ7แล้วก็ข้อ9นะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะทำแบบฝึกหัดที่คุณครูฝากไว้ได้นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนนะคะ นักเรียนสามารถถามในกลุ่มไลน์หรือว่านักเรียนส่งข้อความมาถามครูส่วนตัวได้เลยนะคะ ทีนี้สำหรับคลิปนี้นะคะครูขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ